ฮือฮาทันที นาบิล เผยจ้างผมหนึ่งล้านเหรียญก็ไม่ต่อยกับนักมวยรายนี้แน่นอน ก้าวขึ้นมาเป็นซุปตาในวงการมวยบ้านเราสำหรับนาบิล อานานเจ้าของแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเฉพาะกาลที่กลายเป็นที่จับตามากขึ้นหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงหลัง ล่าสุดนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้ไปร่วมรายการคุยกับอุ๋ย Executive Talk ของอุ๋ยบุตรดาเบล Executive Talk พร้อมเปิดใจถึงเรื่องราวต่างๆทั้งบนสังเวียนและการใช้ชีวิตประจำวัน อย่างไรก็ตามมีหนึ่งคำถามที่กลายเป็นประเด็นที่แฟนมวยให้ความสนใจทันทีเมื่อนาบิล อานานออกมาเผยว่าไม่คิดที่จะเจอนักมวยรายนี้อย่างแน่นอนแม้จะได้รับค่าตัวมหาศาลก็ตามคนแรกเลยนะที่ผมไม่ต่อยด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่ต่อยกับพี่ปตทปตทอภิชาติฟาร์มเพราะเขาเป็นพี่ผมล้านเปอร์เซ็นต์ผมไม่ต่อยให้ผมล้านเหรียญก็ไม่ต่อยล้านเหรียญประมาณสามสิบสองล้านบาทต้องไปคุยหลังไม่ห้าร้อยห้าสิบห้าแต่ใจไม่อยากต่อยถ้าต่อยกันก็ไม่เต็มร้อยมันไม่ใช่เรื่องผลแพ้ชนะไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินแต่ผมเป็นรุ่นน้องและผมให้เกียรติรุ่นพี่ให้เกียรติมากๆน้องชายไปต่อยพี่ชายมันทำไม่ได้นักชกก้านยาวเปิดใจผ่านรายการสำหรับนาบิล อานานถือเป็นรุ่นน้องของปตทอภิชาติฟาร์มที่ผูกพันกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่ยังไม่มีอะไรโดยนักชกรุ่นพี่ชกอยู่ในศึกไทยไฟท์เป็นเวลาเกือบสิบปีมีสถิติชกไปหกสิบไฟท์ผลคือชนะห้าสิบแปดไฟท์แพ้เพียงแค่สองไฟท์เท่านั้น